เออ ถามนิดนึง Swift ใส่ Öhlins เนี้ยหายากไหมพี่ไม่เคยได้ยินเลย
จริงๆหายากนะกว่าจะได้มาก็ต้องประมูลญี่ปุ่นมา
อ่ะฮะ อ๋อครับผมราคาราคาแพงไหม
ใช่ครับตอนนี้ประมูลมา อันนี้ประมูลมาก็ประมาณเอ่อเกือบสี่หมื่น
อันนี้มือสองถูกพี่มือสองนะเพื่อนผมเบ็ดเสร็จคันนี้โดยรวมเท่าไหร่นะพี่ตั้งแต่ทำมาสามสี่ปีที่แล้ว
มือสองครับราคามือสอง โอ้ถ้าถ้าเอาเข้าเอาออกนะผมว่าต้องมีสี่ห้าแสน
เกินตัวรถถูกพี่เกินตัวรถเนาะสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม
ใช่น่าจะเกิน
Ball VCK นะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนทุกคนไปชมเจ้า Suzuki Swift นั้นเพื่อนนี่เลยคันนี้ก็จะแนวแบบ circuit แนวสนามเลยนะเพื่อนวันนี้จะพามาดูอีกหนึ่งแนวทางแล้วกันเนาะเผื่อใครที่เบื่อ Honda เบื่อ Toyota อ่ะวันนี้จัด Suzuki ให้นั้นเพื่อนก็อีกหนึ่งแนวทางนั้นเพื่อนเนี่ยเป็นไงบอกก่อนนะว่าคันนี้ทางเจ้าของเขาเคยเซ็ตเทอร์โบมาหนึ่งร้อยแปดสิบม้านะตอนนี้คือเขาก็ถอดเทอร์โบออกแล้วตอนนี้ก็เป็น เอ็น เอ นะเพื่อนประมาณหนึ่งร้อยห้าตัวนั้นเพื่อนเมื่อก่อนก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัวนะคันนี้ก็จะแนวแบบสนามเลยทุกอย่างเบาะทุกอย่างเอาออกหมดเลยนั้นเพื่อนแต่ก่อนคือมี roll bar แบบก็คือรถสนามเลยรถแข่งเลยอ่ะนี่นั้นเพื่อนวันนี้พามาให้ดูแล้วรถของพี่จัดเจ็ดสิบสี่เลสช็อปนั้นเพื่อนสำหรับใครที่ขับ Suzuki Swift อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมคลิปนี้กันแล้วผมไปไปครับทุกคนไปชมเจ้า Suzuki Swift Circuit กันแล้วผมไปหาทางเจ้าของรถเลยพี่จัดสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบอลสวัสดีครับ
วันนี้ขอมาชม Swift พี่จัดหน่อยเนาะ
ได้ได้
ต้องบอกเลยว่าพี่จัดเคยมาออกช่องผมน่าจะสามปีได้แล้วถูกป่ะพี่ใช่ไหมแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังเป็นคันนี้อยู่เหมือนเดิมถูกไหมพี่คันเดิมคันนี้แต่งอะไรไปบ้างเนี่ยพี่จัด
ใช่ คันเดิมคันเดิม โอ้ตอนนี้ถ้าเทียบกับสามปีที่แล้วก็ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยครับ
อ่า ครับผมก็แต่งมาเรื่อยๆเลยถูกไหมพี่จัดใช่ไหม
ไม่เหมือนเดิมเลย ใช่ไปเรื่อยๆเลยครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูของแต่งนิดนึงอย่างรอบคันคันนี้เป็นชุดแต่งอะไรอะพี่จัด
เป็นชุดแต่งสปอร์ตครับ
อ่า
เป็น Monster Sport
เป็น Monster Sport ถูกไหมพี่ครับผมเดี๋ยวพี่จัดไล่ให้ผมหน่อยด้านหน้ามีชิ้นไหนบ้างพี่
ครับ ใช่ครับ ด้านหน้าก็มีกันชนสปอร์ตไฟหน้าสปอร์ตนะครับกระชนตัวกระจังเนี่ยก็เป็น
อ่า
Monster
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ไฟข้างนู้นก็คือเจาะเอากรองอากาศออกมาไว้ด้านนอก
อ๋อก็คือทำชุดหน้าหมดเลยอ่ะเพื่อนๆผมพาไปดูนะนี่ไฟหน้าเปลี่ยนเพิ่มนั้นเพื่อนนี่นี่เป็นไงไม่ต้องแปลงถูกป่ะพี่
ใช่ ใช่ อืม ไม่ต้องครับไม่ต้อง
ไม่ต้องแปลงอย่างรอบคันก็คือไม่ต้องแปลงถูกป่ะพี่
ครับ ใช่ครับใส่ได้เลย
ก็คือถอดใส่กันได้เลยนั้นเพื่อนกันชนหน้าเป็นตัวสปอร์ตนะมีกระจังหน้าเป็นคาร์บอนเนี่ยเพื่อนเป็นไง
ใช่ ครับ อ่าใช่
แล้วก็ตรงเนี้ยผมให้ดูแต่ก่อนพี่จัดคือเซ็ตเทอร์โบมาก่อนถูกป่ะพี่ใช่ไหม
ครับตรงนี้มันเคยเคยไปอินเตอร์มันเลยเป็นช่องว่างๆไว้แล้วเพิ่ง
อ่า ครับผมก็คือตอนเนี้ย
เอาออกเพิ่งเอาออกใช่
มันมันโล่งนั้นเพื่อนโอเคแต่ก่อนคือคันนี้เคยทำเทอร์โบมาก่อนเนาะ
ใช่
แล้วก็จะมีฝากระโปรงที่เป็นคาร์บอนนั้นเพื่อนอ่ะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ไฟหน้าฝั่งนี้พี่จัดเอาออกถูกป่ะพี่
ใช่ครับเจาะครับเอาเอากล้องออกมา
ก็คือ เป็นกองออกมาเลยโอเคอันนี้ถามนิดนึงมันช่วยเรื่องการขับขี่เยอะป่ะพี่
อืม เออมันก็ช่วยเรื่องอัตราเร่งอะแหละผมบอกว่าปกติรถคันนี้มันใช้แข่งก็คือทั้งทั้ง
อ่าฮะ อ่า
drag ทั้ง circuit มันจะไม่ใช้ความเร็วปลายตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน
อ่าครับผม อืมครับผมครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเอามาวิ่งบนถนนเลยอะเราแค่ใส่ไฟหน้าแล้วก็ใส่เบาะถูกป่ะพี่
ใช่ ใช่วิ่งได้เลยแค่ใส่ไฟหน้าใส่เบาะข้างในก็จบเลยวิ่งได้
ใช่ไหมโอเค โอเคประมาณนี้อย่างคันนี้สีเดิมไหมพี่จัด
สีเดิมเลยสีเดิมโรงงาน
สีเดิมโรงงานเลยเป็นสีน้ำเงินอยู่แล้วนั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดนึงอย่างคันนี้ใส่ล้อตัวไหนเนี่ยพี่จัด
ใช่ สีนี้เลย ล้อเป็นล้อเป็นสปอร์ตนะครับอันนี้ขอบสิบห้า
ล้อเวสสปอร์ต อ่าครับผม
กว้างหกครึ่ง off น่าจะสามห้านะถ้าจำไม่ผิด
อ่าครับผม
ครับ ตัวยางนี่เป็น Hankook อาร์ เอส สี่
อ่าครับผม
ซีรีส์ก็หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้าทั่วไป
feeling ประมาณไหนพี่
feeling ยางอะเหรอ
ใช่
ยางตัวเนี้ยในสนามเขาฮิตนะ ก็คือใช้ยางตัวนี้ใช้แข่งเป็นหลักนะครับ circuit นะ
อ่า
ก็มันทำความเร็วได้แล้วก็ในโค้งก็ทำได้ดีด้วย
อืมครับผมแล้วอย่างช่วงล่างคันเนี้ยพี่จัด
ใช่ ช่วงล่างตัวนี้เป็นโช้ค Öhlins นะครับดีเอฟ
อ่าฮะ
วี ใช่ครับ เป็นโช้คเอ่อ upside down หัวกลับนะครับ ปรับจากด้านล่าง
อ่า โอเคครับผมเออถามนิดนึง
ครับผม
Swift ใส่ Öhlins เนี้ยหายากไหมพี่ไม่เคยได้ยินเลย
จริงๆหายากนะ กว่าจะได้มาก็ต้องประมูลญี่ปุ่นมา
อ่าฮะ อ๋อครับผมราคาราคาแพงไหม
ใช่ครับ ตอนนี้ประมูลมา อันนี้ประมูลมาก็ประมาณเอ่อเกือบสี่หมื่น
อันนี้มือสองถูกป่ะพี่มือสองนะเพื่อนโอ้โหสุดยอดสุดยอดอ่ะคันนี้เปลี่ยนเบรกเพิ่มด้วยนะพี่เนาะ
มือสองครับราคามือสอง ใช่ ครับ อันนี้เป็นเบรก อาร์ สามสอง นะครับใช่ก็เป็นจานแต่งปั๊มแต่งนะครับ
อ่าเบรก อาร์ สามสอง โอเคครับผมประมาณนี้เพื่อนก็คือสีรถน้ำเงินเบรกก็ต้องเป็นน้ำเงินนั้นเพื่อนอ่าประมาณนี้เนาะ
สามชิ้น ใช่ ใช่ครับอ่า แล้วก็ครับ
ครับผมแล้วก็กระจกมองข้างเดิมเนาะพี่เนาะ
เดิมอันนี้ของเดิมครับมันยังปรับไฟฟ้าได้อยู่
เดิมแล้วก็จะมี ครับผมแล้วก็สเกิร์ตจะเป็นตัวสปอร์ตถูกป่ะพี่
ใช่ อันนี้เป็นเป็นเหมือนกันครับ เปลี่ยนรอบคันเลย
โอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูท้ายนิดนึงพี่จัดอย่างด้านหลังเราทำอะไรบ้างเนี่ยพี่
ใช่ครับ ท้าย ท้ายก็เนี่ยหางหลังก็เป็น Monster Sport เหมือนกันนะครับ ตัวนี้
อ่าครับผม
ใช่ครับ แล้วก็กันชนก็เป็น Swift Sport แล้วก็เอา
อ่า
diff ออกไป แล้วก็เป็นท่อยิงตรงออกมาเลย
อ๋อ อ่าครับผมก็คือสไตล์
ใช่ครับ
circuit นะพี่เนาะรถสนาม
ใช่ เป็นสไตล์นี้เลย แล้วก็มีแค่ไฟท้าย
อ่า
แอล อี ดี ครับ มีแค่นี้ครับ
ไฟท้ายแอล อี ดี โอเคอ่ะผมพาไปดูแต่จุดนั้นเพื่อนนี่ไฟท้ายจะเป็น
ด้านท้ายมีประมาณนี้
แอล อี ดี นะจะมีเนี่ยตรงนี้
ใช่ อืม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคือจะเป็นเส้น แอล อี ดี เขานะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีหางนี่ก็คือเป็นตัวสปอร์ตนั้นเพื่อนนี่หางก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะนี่เนี่ยประมาณนี้นี่แล้วก็จะเป็นกันชนตัวสปอร์ตนั้นเพื่อนแต่ว่าพี่จัดแกก็เอา diffuser ออกเนาะนี่ก็คือเปลือยเลยแล้วก็ท่อยิงตรงทั้งเส้นเลยเพื่อนก็คือสไตล์รถสนามนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันสักนิดนึงนะเพื่อนอย่างภายในเราทำอะไรบ้างเนี่ยพี่จัด
อืม ยิงตรงครับ ภายในก็มีเบาะ Sparco ครับ circuit ครับ
อ่าครับ
แล้วก็เป็นพวงมาลัยคอถอดนะครับ เป็นพวงมาลัย Nardi
อ่าครับผม
ใช่นอกนั้นรื้อครับรื้อหมดคือก่อนก่อนที่จะมาถ่ายมันเป็น roll bar เต็มลำนะเพิ่งจะรื้อออกไปเพื่อเราจะเซ็ตรถใหม่
อ๋อ อ่าครับพี่ครับพี่
มันใส่ไม่ทันอ่าก็ต้องมาทรงนี้ก่อน
ครับพี่ โอเคครับผมอ๋อเบาะเป็นตัว
นะครับ
Sparco ตัว circuit นะพี่เนาะเป็นหูกวางนั้นเพื่อนแล้วอย่างรางอะพี่
ครับผม รางตัวนี้เป็นรางรางเดิมครับรางเดิม
อ๋อรางเดิมเอามาแปลงเอาเนาะพี่เนาะ
ใช่แปลงใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคพวงมาลัยเป็น Nardi แล้วคอถอดเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมอ๋อแต่ว่าภายในคือเดิมถูกไหมพี่แต่แค่ถอดถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ ถอดอย่างเดียวเลยครับ
ถอดอย่างเดียวเลยโอเคแต่แผงประตูอะยังเดิมอยู่เนาะพี่เนาะ
ใช่ ใช่ยังเดิมอยู่อันนี้ก็ยังใช้พวกกระจกไฟฟ้าได้อะไรได้
ยังเดิมอยู่
ล็อกรถได้
อ๋ออ่าครับผมเกียร์ยังเดิมอยู่เนาะพี่เนาะ
นะครับ เกียร์เดิมเนี่ย ถ้าดูก็จะมีรอยเจาะ
เกียร์เดิม
roll bar ที่เพิ่งถอดมาเจาะรูไว้ตรงนี้
อืม อ่าครับผมครับผมโอเคโอเค
อ่าฮะใช่แล้วก็มีวัด boost ยังอยู่
มีวัด boost ยังอยู่นั้นเพื่อน
ยังยังไม่ได้ถอด
โอเคเดี๋ยวผมขอดูเครื่องสักนิดนึงพี่จัด
อ่าได้เลยครับ
อ่านเพื่อนเรามาดูเครื่องเจ้า Suzuki Swift นิดนึงนะว่าจะมีทำสเต็ปอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็พาเพื่อนมาชมนะอีกหนึ่งแนวทางการแต่งนะสำหรับใครที่ขับ Swift อยู่อยากจะดูแนวแบบ circuit นะวันนี้ผมก็จัดให้แล้วครับอ่ะเรามาดูเครื่องนิดนึงนะเพื่อน
อันนี้เป็นเครื่องพันสอง
อ่าครับ
เดิมมันนั่นแหละครับ เป็น เค สิบสอง บี
อ่าครับ
พันสองร้อยซีซีครับ เป็น Eco ก็ก่อนหน้านี้มันเป็นเทอร์โบไปสองรอบแล้ว
อ่าครับผม
แล้วก็ตอนนี้กลับมาเรียกว่าเป็น step ไล่ข้างเหมือนเมื่อก่อน
อ่าครับ
ที่
มีทำอะไรบ้างเนี่ยพี่ไล่ข้างไล่ให้ผมหน่อย
ไล่ข้าง ก็มีพวกกรองอากาศหัวฉีด พวกลิ้นอะไรพวกนี้ครับ ทั่วไปแล้วก็ข้างในก็จะมีแค่สปริงวาล์วรีเทนเนอร์ครับ
อ่าครับ
มีแค่นั้น
อ๋อ
แล้วก็พวกเป็น header
อ่าครับผม
เกิดงานพวกนี้คือเป็นงานที่ที่ร้านผมสร้างหมดเลย
อ่าครับคันนี้ใช้กล่องอะไรนะพี่
ใช่ กล่อง Data Tech ครับ
กล่อง Data Tech
แล้วก็มีคลัตช์ โอ เอส นะครับ
อ่าครับผม
มีอ่าวาล์วน้ำ อาร์ พี แล้วก็หม้อน้ำเป็นมิเนียมใหญ่นะครับ
อ่าครับผมเอาง่ายๆเลยคือถ้าเกิดคันนี้จะกลับไปเทอร์โบอ่ะเราแค่เอาชุด kit เทอร์โบมาแปะแค่นี้ถูกป่ะพี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่แปะแล้ว
ชุดเทอร์โบแล้วก็อินเตอร์แปะแค่นี้ก็ได้เลย
แปะแล้วก็จูนวิ่งได้เลย
โอเคครับผมประมาณนี้เมื่อก่อนกี่ม้าพี่ตอนทำเทอร์โบ
ใช่ เออตอนเทอร์โบเคยทำไว้ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ใช่ ตอนนี้ที่เป็น เอ็น เอ step เนี้ยอยู่ที่ร้อยห้าก็คือหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า
อ่าฮะ อ่าครับผม
ใช่ ก็เป็น step เหมือนที่เคยที่บอลมาถ่ายรอบที่แล้ว
อ่าครับผม feeling แตกต่างไหมพี่การขับขี่
ที่ตอนนั้น แตกต่างใช่ มันสนุกกับคนละแบบ
อ่าฮะ
แต่ว่าสไตล์ของผมเนี่ยก็คือผมชอบหลังจากที่ขับเทอร์โบมาสองชุดนะ
อ่าครับ
ชอบเป็น เอ มากกว่า เพราะว่าเวลาวิ่ง
อ่า
circuit อะไรพวกนี้ผมใส่ใส่เต็มเหนียวคือมันเหนียวกว่าอยู่แล้วที่แน่ๆครับ
อืม อ่าครับผม
มันเหนียวด้วยแล้วก็ชอบลากรอบสูง
อ่าครับผม
ครับ ใช่
อนาคตเราทำอะไรอีกไหมพี่จัด
อนาคตน่าจะเล่นกับเครื่องอย่างเดียวแล้ว เพราะว่าอย่างอื่นผมผมไม่รู้จะใส่อะไรแล้ว
อ่าครับผม
ก็คือมันอยู่ตามเป้าหมายเรา
อ่า ครับ
นะครับ ตามเป้าหมายเราก็อยู่เท่านี้ ที่เหลือก็จะเล่นกับพวกเออกำลังเครื่องมากกว่า
ครับผม ครับผม
นะครับ โอเค
เออถามนิดนึงพี่ปกติ Swift เขาแต่งกันเยอะไหม
เยอะนะ
อ่าฮะ
ตอนนี้คือผมมาผมมาเป็นเจ้าของอู่ทำ Swift อยู่
อ่าครับ
ก็มีรถเข้ามาแต่งเนี่ยมาทั้งโทโบวางเครื่องวางเครื่องเค
อ่าครับ
อะไรพวกนี้ก็จะมีเยอะมากใช่ครับ จะเป็นกลุ่มที่คนเล่นพวกนี้
ครับผม
ก็จะมีงานแข่งด้วยไปแข่ง
อ่าครับผม อะไรมันหาง่ายไหมพี่ผมไม่รู้เลยอะสวิฟ
เอ่อตอนนี้หาไม่ยากนะ ตอนนี้หาง่ายแล้ว
อ่าฮะ
ใช่
อืมก็คือของแต่งมีแน่นอนแหละถูกป่ะพี่
ที่ มีที่ญี่ปุ่นก็ยังเยอะอยู่
อ่าครับผม
มีแน่นอนใช่
ครับผมเบ็ดเสร็จคันนี้โดยรวมเท่าไหร่นะพี่ตั้งแต่ทำมาสามสี่ปีที่แล้ว
โอ้ถ้าถ้าเอาเข้าเอาออกนะ ผมว่าต้องมีสี่ห้าแสน
เกินตัวรถถูกป่ะพี่เกินตัวรถเนาะ
ใช่ น่าจะเกิน ใช่ครับ
โอเคครับผมได้เลยเดี๋ยวพี่จัดฝากร้านนิดนึงปกติทำอะไรบ้างพี่เกี่ยวกับสวิฟ
คือตอนนี้ผมมาเปิดเป็นอู่ทำซูซูกินะครับก็ตั้งแต่รถบ้านอ่ารถซิ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็ประหยัดรถแข่งเลย
อ่าครับ
รถซูซูกิทุกรุ่นที่เป็น gen ใหม่ๆขึ้นมานะครับ ก็คือรับดูแลให้ พวก service เช็คระยะต่างๆ คือได้หมดเลย อู่ผมอยู่ดอนเมืองนะครับหน้าโรงเรียนประชาอุทิศนะครับ
อ่า
เพจ เจ็ดสิบสี่ Red Shop
อ่าครับผม
ทั้งใน Facebook และใน YouTube เข้าไปติดตามผลงานได้เลยครับ
อ่าครับผมโอเควันนี้ขอบคุณมากครับพี่จัดครับสวัสดีครับ
ได้ครับผมสวัสดีครับบอล
นี่เพื่อนวันนี้ก็พาทุกคนมาชมอีกหนึ่งแนวทางการแต่งนะครับ Suzuki Swift นั้นเพื่อนสำหรับใครที่ขับ Swift อยู่แล้วอยากจะแต่งรถหรือว่าอยากจะวางเคนั้นเพื่อนก็ติดต่อไปได้ทางนี้เลย เจ็ดสิบสี่ Red Shop นั้นเพื่อนอ่าเป็นไงวันนี้จัดให้แล้วสำหรับใครที่รอชม Swift แนว circuit นั้นเพื่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้ามีโอกาสผมจะพยายามหา Swift วางเคมาให้ชมแน่นอนนั้นเพื่อนแต่ว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้วิ่งนะเพื่อนช่วงนี้เดินแรงเหลือเกินอะก็ใครชอบคลิปแนวนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกด Subscribe ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ Ball VCK ด้วยแล้วก็ใครที่มีรถสวยๆนะอยากจะมาถ่ายคลิปกับผมก็ทักกันมาได้ทางเพจ Ball VCK นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย